เฮ้ยปลาตอดแล้วเฮ้ยปลาตอด ปลาตอดแล้ว
ตื่นได้แล้วเธอ
เดี๋ยวเดี๋ยว แม่ดึงปลาก่อน
พ่อจ๋าเหงาไม่มีเพื่อนเล่นหน่อย
ปลามาแล้วเดี๋ยวดึงปลามาแล้วเนี่ย
หม่ำเท่งโหน่ง Channel
ขอ20 นาที
ขออะไร
ขอ20 นาที
เขาทำอะไรนอนเหรอ
นอนเนี่ย
อ๋อนอน
ขอ20 นาที
เมย่า
10 นาที
ย่า
ย่า
พ่อจ๋าลุกมาตามแล้วเนี่ยเร็วๆ ขอเวลาเหรอ
ใช่
ขอกี่นาทีเนี่ย ขอยี่
ย่าว่าจะมาแล้ว มันหลับ
ปลุกเชอร์ดิเชอร์
Teacher Teacher สวัสดีค่ะ teacher นักเรียนไปโรงเรียนเร็ว
ย่าตื่นโรงเรียน ย่าเช้าแล้ว
Teacher Teacher
เมียพ่อจ๋าเรียกนั่นน่ะ
Teacher Teacher
ย่าเร็วๆ
Teacher
จ๋าเข้ามาปลุก น่ะนอนบนเตียงเลย
Teacher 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 ง่วงหัวเราะไหมฮะ
ง่วง
ง่วงเอาหลับแล้ว โอ้ยดูสิหลับแล้ว
อืม
โอ้ง่วงจริงเดี๋ยว น่ะหลับเลยดูเนี่ย
อืม
หลับแล้ว
เอาเมียตื่น
Teacher
ไม่เล่นด้วยนะ
ไม่เล่นด้วยนะ
อะไรนะ
ไม่เล่นด้วย
ตื่นได้แล้วค่ะ เร็วเลยเร็วเลย
นอนกินบ้านกิน
โอ้แต่ง่วงจริงแม่หลับแล้ว หลับไวจริงๆเลย
แกล้งหลับแกล้งหลับ
ไม่หลับจริงๆเลย Teacher ทอดแหก่อน ได้ปลาเปล่าดูดิไม่ได้ปลาเนี่ยเดี๋ยว ได้ปลาเปล่า เฮ้ยติดดิปลาตัวเลยดิ มาแล้ว เฮ้ย เฮ้ยตัวใหญ่ด้วยโอ้หลุดแล้ว ทอดแหใหม่ ดูได้ปลาเปล่า
เมีย ย่า
โอ้ไม่ได้เลยอะ ปลาหลับแล้ว ทอดแหใหม่ทีเฮ้ย เฮ้ยปลาตอดแล้วเฮ้ยปลาตอด ปลาตอดแล้ว
ตื่นได้แล้วเธอ
เมียตื่นได้แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว แม่ดึงปลาก่อน
พ่อจ๋าเหงาไม่มีเพื่อนเล่นน่ะ
ปลามาแล้วเดี๋ยวดึงปลามาแล้วเนี่ย
ได้
โควิด
โควิดย่ามันโควิด
ปลาเป็นโควิด
ไม่ได้
แต่อุ้ยไม่ได้ปลาเว้ย มันไม่ได้ปลาไม่ติดเลยฮะ
หม่อมผึ้งโหน่ง Channel